กินยาคุมครั้งแรกมีผลกระทบต่อประจำเดือนที่มาน้อยมั้ยคะ
เวลากินยาคุมเนี่ยมันมีเหตุผลเยอะ อันที่หนึ่งกินรักษาสิวสองกินแก้ปวดประจำเดือน สามกินคุมกำเนิด ถูกไหมครับเพราะแต่ละคุมสามอย่างเนี่ยยาคุมมันจะคนละชนิดกัน เช่นถ้าเกิดเรากินยาคุมรักษาสิว ยาคุมกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมียาต้านฮอร์โมนเพศชายทำให้ไม่ค่อยเป็นสิว ยาคุมชนิดนี้กินแล้วหุ่นมันก็จะดีมันก็จะผอมประจำเดือนมันก็จะมาน้อย นะนะเข้าใจนะจ๊ะอะไรอย่างนั้นอันที่สองกินอะไรนะกินรักษาหุ่นก็แบบเดียวแรกอันที่สามกินคุมกำเนิดชนิดนี้เนี่ยถ้าต้องการกินคุมกำเนิดเขาจะใส่ปริมาณฮอร์โมนลงไปมากกว่ารุ่นแรกเพราะจะได้คุมได้เยอะ นั้นถ้าเกิดเป็นเยอะ ยาคุมกำเนิดที่ธรรมดาธรรมดากินแล้วมันก็จะอึมขึ้นมันก็จะอ้วนอวบขึ้นและประจำเดือนมันก็จะมาไม่น้อยลงมากก็ขึ้นอยู่ว่ากินชนิดไหนแต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นสาวๆนะจ๊ะน้องๆเพราะว่ารุ่นแถวๆเนี้ยฮอร์โมนมันกำลังพุ่งพล่านประจำเดือนมันจะมาเยอะหน่อยกินยาคุมมันจะน้อยลง
รักคืออะไร